ที่ประชุมรัฐมนตรีสารนิเทศอาเซียน สนับสนุนปฏิญญาดานัง หวังให้สื่อช่วยขับเคลื่อนพลเมืองอาเซียน มีความรู้เท่าทันข่าวปลอม
ที่นครดานังประเทศเวียดนาม นางพวงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หัวหน้าคณะผู้แทนไทย ในฐานะประธานการประชุมรัฐมนตรีสารนิเทศอาเซียนครั้งที่ สิบหก ส่งมอบตำแหน่งประธานให้นายเหงียนแทนลำ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารนิเทศและการสื่อสารเวียดนาม ในฐานะประเทศเจ้าภาพ โดยนางพวงเพชรกล่าวว่าจากการพัฒนาของเทคโนโลยีดิจิทัลประเทศไทย จึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาประชาคมอาเซียน ด้วยแนวคิด สาม ไอ เพื่อให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงได้แก่ Informative หรือการให้ข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์ Intelligent หรือการพัฒนาคนให้มีความฉลาดเท่าทันในการใช้สื่อ และ Inclusive หรือการส่งเสริมให้ข้อมูลข่าวสารเข้าถึงทุกคนทุกกลุ่ม เพื่อให้ประชาชนรู้เท่าทันสื่อให้มากขึ้นขณะเดียวกันที่ประชุมยังสนับสนุนปฏิญญาดานังเรื่องสื่อจากข้อมูลสู่ความรู้สำหรับอาเซียนที่มีความยืดหยุ่นและตอบสนอง มีเป้าหมายให้สื่อมีบทบาทในการขับเคลื่อนให้พลเมืองอาเซียน มีภูมิรู้ มีความรู้เท่าทัน ทำให้ประชาชนรู้จักคิดวิเคราะห์และแยกแยะ ว่าข้อมูลนั้นจริงหรือเท็จ ด้านนายเหงียนแทนลำเชื่อว่าประเทศสมาชิกจะร่วมมือกัน เพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุดในการสร้างอาเซียนที่มีความยืดหยุ่นปรับตัว และพร้อมตอบสนองต่อความต้องการในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของประชาชนให้มากที่สุด นันนภาแสงตุ้ม รายงาน